เรื่องเล่าชาวกรุงเทพ ตอน วิหารหลวงวัดสุทัศนเทพวราราม ราชวรมหาวิหาร พระวิหารหลวงเป็นประธานของวัด เริ่มสร้างตอนปลายรัชกาลที่ 1 เมื่อ พ.ศ. 2350 โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช มีพระราชดำริให้เป็นมหาวิหารกลางพระนคร ที่มีความสูงใหญ่เท่าวัดพนัญเชิง แห่งกรุงศรีอยุธยา และโปรดให้ไปอัญเชิญพระพุทธรูปองค์ใหญ่จากวัดมหาธาตุกรุงสุโขทัย คือพระพุทธศรีศากยมุนี มาประดิษฐานในพระวิหารนี้ เพื่อเป็นหลักแก่พระนคร การก่อสร้างพระวิหารมาเสร็จสมบูรณ์ในรัชกาลที่ 3 และต่อมารัชกาลที่ 4 โปรดให้ต่อเติมมุกเด็ดทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ทำให้มีลักษณะคล้ายวิหารพระมงคลบพิตรแห่งกรุงศรีอยุธยา พระวิหารหลวงนี้เปรียบประดุจเขาพระสุเมรุศูนย์กลางแห่งจักรวาล โดยตั้งอยู่บนฐานทักษิณสองชั้น ฐานชั้นล่างเปรียบเป็นมนุษยภูมิ มีเจดีย์ศิลาแบบจีนตั้งอยู่รายรอบจำนวน 28 องค์ เป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ที่เคยมาอุบัติในโลกมนุษย์ ฐานชั้นบนเปรียบเป็นสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา มีวิหารทิศตั้งอยู่ที่สี่มุม แทนวิมานของท้าวจตุโลกบาล ผู้คุ้มครองทิศทั้งสี่ สำหรับตัวพระวิหารหลวงซึ่งเปรียบเป็นเขาพระสุเมรุนั้น มีรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณอยู่ที่หน้าบันชั้นบน สื่อความหมายถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์บนยอดเขาพระสุเมรุ อันเป็นที่ตั้งเมืองของพระอินทร์คือสุทัศนคร ซึ่งเป็นที่มาของชื่อวัดสุทัศน์เทพวราราม ส่วนหน้าบันมุกเด็ดมีรูปพระนารายณ์ทรงครุฑ เป็นสัญลักษณ์ของวัดที่พระมหากษัตริย์ทรงสร้าง ภายในพระวิหารนี้มีภาพจิตรกรรมเล่าเรื่องไตรภูมิโลกสัณฐาน อยู่บนเสาทั้งสี่คู่ ซึ่งแสดงภาพของเขาพระสุเมรุและเขาสัตตบริภัณฑ์ทั้งเจ็ด ส่วนจิตรกรรมบนฝาผนังพระวิหารทั้งสี่ด้าน เขียนเรื่องพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ บานประตูพระวิหารเป็นไม้แกะสลักลวดลายพิมพ์พฤกษาสลับซับซ้อน โดยบานประตูกลางด้านหน้าเดิมเป็นฝีพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่ 2 ทรงแกะสลักร่วมกับช่างหลวง แต่ได้ถูกไฟไหม้จนชำรุด จึงนำไปเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร และนำบานประตูด้านหลังพระวิหารมาใส่ไว้แทน พระพุทธศรีศากยมุนี พระประธานในพระวิหาร เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสุโขทัย หล่อด้วยสำริดปิดทอง ที่ผ้าทิพย์ตรงด้านหน้าฐานชุกชี เป็นที่ประดิษฐานพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่ 8 ส่วนด้านหลังมีภาพแกะสลักศิลปะทวารวดี แสดงเหตุการณ์ในพุทธประวัติตอนยมกปาฏิหาริย์ และตอนพระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนา โปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และในพระวิหารนี้ยังมีรูปพระสุนทรีวาณี อันเป็นรูปบุคลาธิษฐานของพระธรรมประดิษฐานอยู่ด้วย